ขอจูงมือสูงเกียรติของพระคุณท่าน พบประสัมผัสกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกจากแชมป์บัลลังก์เสียงทองเงินล้านจากรายการมาสเตอร์คีย์ พระเอกหวานใจ น้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน
เสียงประมือสักครั้งครับให้พระเอกน้องไนซ์
ของ ทาน ศรัทธาแฟ
เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับ
นเก่าใหม่ ที่ได
ดาวตลกมด้เงินเมืองสี่แคว
มา
ดาวตลกน้องไบร์ทบุตรเน่งบา
ตา ชม ไกลๆกระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้ จันทร์
ใครมาเล่นอะไรไว้เละเทะหมดเลยนะ
พิธีเปิดเขาอย่าไปยุ่ง
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ช่วยกันชมครับกับพระเอกน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติพร้อมกับน้องไบร์ทบุตรเพ็งบา
แหม
เชียร์เชียร์ตัวเอง
แฟ นถิ่นจีนไทยเหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทย แลนด์ฝากลิเก รุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟนตัวตายตัวแทน อย่ามองในแสง ต่ำฟ้า
บทบาทการแสดงจากพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติท่านผู้ชมครับ ดาวตลกมดเงินเมืองสี่แคว และดาวตลกน้องไบร์ทบุตรเน่งบา
โอ้โหเออ
กูเป็นคนมารยาท
อยากไหว้
ดังแล้วไม่เลิงเริงรา
ลูกขอหน่อยสิ
เออระทึกเออระทึกระทึก ทึกนักนึกระทึก ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชู ชู อุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่า ประชาชน จดจำจน สิ้น ใจ
จัดให้ตามคำขอครับ
สวัสดีด้วยนะครับกราบสวัสดีฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เป็นบทเพลง
จะจบเพลงแล้วพี่ไนท์ยังไม่มีรางวัลมาอีกเหรอ
ลำหน้าหนกหูอะมึงเนี่ย
แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้าข้าฟัน โท นายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์
สามท่อนผ่านไปยังนิ่งเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม
ใจเย็นๆเขาฟังก่อน
เราจะนิ้วจะหักอยู่แล้ว
เออ
ยิ้มหวานๆพี่ไนท์เดี๋ยวก็ได้ เอาพอแล้วยังไงไม่ลองนะ
พระเอกผู้นำทีมงานการแสดงครับพระเอกน้องไนซ์
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับ
เฉลิมเกียรติ
ไปไหนครับแล้ว
ดังแล้วไม่เลิง
เขาไปรับรางวัล
เริงรา
ขอบคุณนะครับผม
เออนะดึก
เดี๋ยวไปประคองพี่ไนท์
เออนะดึกนะดึก
ไปประคองเลยไง
ก่อนก่อนมานี่มา
นึกนักนึกนะดึก ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ลืมชะตา
หัวหน้าเป็นไรหัวหน้า
ตอน ต่ำ ผู้ชู อุปถัมภ์
ต้องประคอง
ไม่มองข้ามยามคน
หัวหน้าเอาดิสิ
โลกเงา เศร้าโศกกล่อมโล
ขอบคุณฮะ
กให้สุขล้น
ได้เว้ย
คุณค่าประชาชน
นะครับ
จดจำจน
ประคองหัวหน้าไว้
สิ้ น
กราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ธรณีธนาคมานุสรณ์และคุณแม่พันนีนะครับร้านกิ่งเส้งหวด
ใจ
นะครับเฟอร์นิเจอร์ติดต่อได้ที่ร้านกิ่งเส้งหวดนะครับ ห้างทองดีเปอร์เซ็นต์เต็มห้างทองแม่กิริตลาดสดจังหวัดสิงห์บุรีให้การสนับสนุนครับ
แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา
นะครับ
ล้อม
จากฟ้า
ไม่ได้ไม่ได้
ข้าฟัน
โยกไปโยก
โอ้นายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ
อ่ะเดี๋ยว
ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่าย
ครับ
อ่อนแฟนแสนอ่อนใจ
เขากำลังเคลียร์กันอยู่เดี๋ยวหาก่อนขอบคุณมากครับ
เหมือนกระต่ายอ่อน จันทร์
ขอบคุณมากครับเฮ้ยจะไม่มีใครถ่ายรูปเราบ้างเลยเหรอวะพี่พรไม่ใช่
ขอบคุณนะครับผม
ถ่ายรูปผมแปะทางเข้ามาได้นะครับ
เออใจเย็น
ขอบคุณม เดี๋ยวมี แฟน
ยัง ขอบคุณครับ
ไอ้จ้ะ แม่อย่าเพิ่งกลับ
อะไร
โอ้ยดูลิเกก่อนสิ
ฮะ เฮ้ย
เดี๋ยวไปแซวเขา
มานอน เอามามานอนให้ลิเกดูสักอันนะ
ไม่ใช่
ตรงไหนก่อนครับยกยกมือเลยครับเดี๋ยวผมจะได้ไปทีเดียวเลย
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ยกได้เลยนะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวหาว่าเสียเวลานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปเดินเพี้ยนพลาดกันดีว่ะพวกเราเนี่ยขอบคุณมากไอ้ฝั่งนู้นไม่มีให้ไปบ้างอ่ะ
ได้แล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
ฟังผลงานเพลงนี้จากน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติครับ
ยกมือขึ้นวิงวอนไว้ ใจดำหรือจำไม่ได้ ลูกใน
ขอบคุณมากครับ
วอนไว้ตาหวานแม่จ๋า เมตตาได้มาพบทาน
ขอบคุณนะครับผม
ก้มกราบแทบขา ทุกท่าน
ขอบคุณนะครับ
โปรดจงสงสารเลื่อม ใส โอ้ โลกนี้มัน ไม่แน่ ดวงโดนขาดคนเลี้ยวแล ล่อแล มันแย่ ตรงไหน ยามผมดังผู้ฟังฝัน ไฟ คอยจ้องคล้องมาไหล มากมายท่วมทนล้นคอ อยากผมย่างดวงยังไม่ดี ออกมายืนหน้า เวที ไม่มีมาลาย เลยนอ โอ้ กำยกนิ้วขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกคอคล้องคอให้ผม สักพวง เสียงครอนเมื่อตอนไรค่า ก้มกราบคุณยายคุณย่า เมตตาใช่ว่า ประท้วง แม่จ๋า เมตตามาลัยสักห่วงอย่าปล่อยให้น้ำตาร่วงด้วยพว มาไล่คลอคลอ
ฝากด้วยช่วยกันเชียร์และท่านผู้ชมครับพระเอกผู้นำทีมงานการแสดงครับพระเอกแห่งเมืองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์พระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรแฟนผู้ชมทุกๆท่าน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับกับพระเอกน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ เมตตาพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรติติดต่อผู้การการแสดงไนซ์ เฉลิมเกียรติได้ครับสอบถามราคา วันว่างกันได้ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์กับพระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติครับท่านผู้ชมครับ
ยามผมยังดวงยังไม่ดีออกมายืนหน้า เวที ไม่มีมาลาย เลยหนอ โห กรรมยกมือขึ้นคลำที่คอ ไม่มีแม้แต่เชือกปอ คล้องคอให้ผมสักพวง
ชุดขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาณอาจจะชนกันนะฮะ อ่ะขอบพระคุณนะครับกับคุณพี่สาวใจดีด้วยนะครับ ไม่น่าจะเชื่อเลยลงไปเกือบครึ่งชั่วโมงกูได้สองร้อยเอง
เสี
ขอบคุณมากครับ
ย ง กลอนมาตอนไรค่า ก้มกราบคุณยายคุณย่า เมตตา ชีวา ประท้วง แม่จ๋า เมตตามาลัย สักพวง อย่าปล่อยให้น้ำตาร่วง ด้วยพวงมาลัยคล้องคอ
ขอบพระคุณนะกราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วย
กราบขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ใครปรบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยนะจ๊ะ
ขอให้คุณแม่ธรณีเดินทางกลับมาสุขภาพนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณคุณแม่พันนีด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
เสียตังค์แล้วกลับบ้านได้
กราบกันทุกท่าน ที่มากัน ทุกที่ ไอ้หนุ่มลพบุรี ออกแล้ว โอ้
โอ้ย
แหม
หวานไปไหนเนี่ย
เป็นไรเอา
อุ้ยหวานตั้งขนาดนี้
เบาๆเดี๋ยวเบาหวานถามหา
ส่งเสียงหวาน หวานแวว ส่งเสียงเจือแจ้วแม่จ๋า งานนี้เป็นงาน ประจำปี รู้กันทุกที่ ครับท่าน เมืองสิงห์บุรี มีสร้างสรรค์ มารวมกัน เลยนะ ผู้ว่า ใจใหญ่ ไม่ขัดแย้งให้มีการ แสดง ให้ดู ฝีมือไม่ธรรมดา พัฒนาน่าดู รู้กันทุกผู้นำพา เขาจัดงานนี้ ช่างดีแน่ ขอบพระคุณคุณแม่ ธรณี ที่คอยเมตตา ให้ไมตรี และไม่เคยหนี เลยนั้น ทั้งร้านค้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ร้านขาย
ไม่ใช่ของมึง
ของกิน มากมายที่ มี รสชาติทั้งเด็ด อร่อยดี ของกิน ที่มีมากหนา
มากสุดยอด
ไม่ว่า จะชอบ จะชิม พวกเรา ก็ปลิ้ม ทุกปี
เขาไปอดอยากจากไหน
แม่ค้าแม่ขาย ได้สุขี มารวมอยู่ที่ นี้นา จะกินแม่ลา
โอ้
ต้อง
แดกเวลาซะแล้ว
มาสิงห์บุรี
โน่นครับเต็นท์อยู่ด้านนู้น
อ๋อ
เขาไปไหนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาเพิ่งมา เพิ่งมาเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาแล้วมาขนลิเกกลับ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบคนดูนะ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เอามากินแม่ลาแล้วแม่ลา
จะกินแม่ลาต้องมาสิงห์บุรี
ยอด
งานประจำปี เคยไป รู้กันทั่วยานเขาจัดงานใหญ่ ให้สม กับใน นี้นา กินปลาเคยไป ที่ไหนไม่ปานต้องกินเทศกาล กินปลา
ต้องที่นี่เท่านั้น
ขอบพระคุณนะครับอย่าลืมนะมาเที่ยวทุกค่ำทุกคืนเลยงานเทศกาลกินปลา
ครับผม
เราเหลือกี่คืนนะเก้าเนาะ
อีกเก้าคืนครับอันนี้คืนนี้คืนแรก นะครับมีจนถึงวันที่สองมกราคม
ครับผม
งานจัดใหญ่นะพี่ไนท์
ใหญ่โตไหมเป็นไงบ้าง
โอ้โหงานนี้โอเคเลยนะ
งานนี้โอเค
โอเค
นี่งานอะไรนะ
ไหน
งานกินปลา
ไม่จริงอะ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงยังไงแล้วนี่งานกินปลาไม่รู้ไงมาเล่นงานกินปลาเนี่ย
งาน งานกินปลาเนี่ยแหละที่ผายงานกินไข่อะเนี่ย ไข่อะไร
ไข่ยังไง
ไข่เจียวเต็มหลังโรงลิเกกูยังไม่เจอเนื้อปลาเลย
ไข่เจียวเนี่ยจากกองกาชาดของคุณแม่พรณีวันนี้นี่ทอดเองกับมือเลยมาเลี้ยงลิเก
เอออร่อยมากเลยไข่เนี่ย
ไข่รสชาติเป็นไงไข่
เป็นไง
โอ้โหกินซะให้ได้เลย
อร่อยใช่ไหม
เค็มมาก
ไอ้บ้า
งานอื่นงานอื่นงานนี้อร่อย
งานอื่นไม่ใช่งานนี้งานนี้
งานอื่น
งานนี้อร่อยแต่ข้าวข้าวโอ้โหไม่ไหว
อร่อย ข้าวเป็นไงข้าวไม่ไหวยังไง
ทำไม
ข้าวไม่กล้ากินเลย
อะ ทำไมอะ
เออ
แข็งนะเนี่ย
เฮ้อ
ข้าวแข็งเหรอ
งานอื่นงานอื่น
งานอื่นไม่ใช่งานนี้
อ๋องานอื่น
เออแต่แกงเขียวหวานไก่
เออ แกงเขียวหวานไก่เป็นไง
เป็นไง
โอ้โหไก่ไม่มีเลยมีแต่มะเขือ
ฮะ แก
งานอื่นเหรอ
งานอื่นใช่ไหม
งานนี้นี่แหละ แต่ก็ยังน่ารักยังน่ารักอยู่
ว่า ยังน่ารักยังใจดีนะครับขอบคุณ
ครับผม
นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่านะครับ
ปากพาอด
ใช่
ราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับคุณแม่พรณีธนาคมานุสรณ์นะครับรวมถึงคุณซอปุ้ยนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับวันนี้นะครับที่ได้ให้ทีมงานไนซ์ เฉลิมเกียรตินะครับมาทำการแสดงวันนี้เป็นพิธีเปิดในวันแรกของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กับในวันนี้ขอ
ครับผม
ครับผม
อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระรัตนตรัยนะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็อย่าเจ๊งครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สาธุครับผมจากนี้
ขอมอนิเตอร์
แล้วก็เรียนไปถึงผู้ว่าด้วยนะครับ
ครับผม
ว่าไงครับ
เอ่อถ้าผู้ว่าได้ยินเสียงนี้แล้วกรุณานะคะขอความ
ครับ
ทำไมครับ
กรุณาเลยช่วยเปิดห้องน้ำให้ลิเกเยี่ยวสักทีเถอะครับ ข้างหลังเหม็นหึ่มเลย
ไม่
รถสุขาเขาก็มี
ปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มีหลายจุดประกาศก่อนเลยว่าห้องน้ำของโรงลิเกห้ามมาเยี่ยวนะครับ
ครับผม ทำไมล่ะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามีเจ้าของแล้ว
รู้ได้ไง
เขาแปะชื่อเจ้าของไว้ทุกห้องเลย
มึงรู้ได้ไง
เหรอ แปลว่าไง
ก็เขียนชื่อว่าชำรุดชำรุดชำรุด
ไม่ใช่
ห้าห้อง
ชำรุดนี่แปลว่ามันใช้งานไม่ได้เพราะว่า
อ้าว
ผู้คนมาเที่ยวงานในวันนี้มันเยอะส้วมมันเลยเต็ม
เหรอ คุณนึกว่ามีเจ้าของชื่อไอ้ชำรุดจะมาเยี่ยวมาขี้
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชีวิตของฉันอังสุมา
ผมเอง
อังสุมาน
ชื่ออะไรเองชื่ออะไร
อันนี้อังสุมาน
อาตุมา
เออ
นี่ฟีมัตภูมิ
หืม
เออ
เป็นไง
หัวค่ำว่างั้นหัวค่ำมาเปิดงาน
เป็นไง เหมือนกันเลยไหม
งั้นถ้ามึงฟิล์มรัฐภูมิกูก็ประชัยเมืองสิงห์แล้ววะ
คู่กันไง
กูก็นั่งรถเข็นนะ
คู่กันไง
ทุกวันนี้เนี่ยชีวิตฉันอังสุมาเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่
นั่นนะสิ
เออ
แล้วหนึ่งสำคัญเลยนะไม่มีเงินไม่มีทองติดตัวมาสักบาทเลย
นี่มึงเป็นอะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังคุยกับกูดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เนี่ยเกิดมาเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่
อยู่เลย
เออ
เงินติดตัวก็ไม่มีจะกินข้าวแต่ละวันจะทำอะไรแต่ละวันเงินก็ไม่มีไม่รู้จะหาจากที่ไหนเลย
มึงมึงว่ามันไม่มีเงิน มึงดูนี่
นี่มัน
หายเป็นแผลๆพืชๆดูมึงก็กูนี่
นี่มันในเรื่อง
ไม่มี
ไม่มีเงิน
ไม่ได้ไอเนี่ยเดี๋ยวชุดนี้ต้องคืนหมดที่ใช้ได้ก็มีอันเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เขาให้
เอาให้จริง
รางวัล เออ
เออ
หยอกหยอกหยอกไอ้ไม่ไม่ไม่ต้องไปเครียดอะไรมาก
อย่าคิดมาก
อยู่วัดอยู่วาเราก็อยู่วัดอยู่วาตามภาษาของเราไป
เออ เออ
กินข้าวฟรีอยู่แล้ว
เฮ้ยว่าแต่
ว่าไง
มึงจำไอ้พี่ของของเราได้ไหมที่ว่ามาอยู่ก่อนเรา
พี่มินทาใช่ไหม
เอ้ย
เออ
โอ้โห นึกถึงพี่มินทาเลยนะโมโหทุกที
ทำไม
ก็เคยอยู่วัดอยู่วาด้วยกันและหนำซ้ำยังไม่พอนะตอนนี้เดินทางเข้าสู่วังหลวงไปเป็นทหารแล้วบอกว่าจะกลับมารับเรานี่เรารอมาตั้งหลายปีแล้วก็ไม่มารับเราสักทีหนึ่ง
เออ
ได้ดิบได้ดีแล้วลืมพวกเรามั้งนี่
เออ
นั่นสิ
เอาอย่างนี้มึงไม่ต้องห่วง
เอาไงดี
กูเนี่ยกราบลาหลวงตาเรียบร้อยแล้ว
กลับลาหลวงตาแล้ว
บอกว่าอยู่วัดไปก็อยู่ไม่รู้จะทำอะไร
เออ
ไปหางานการทำเอาข้างหน้าดีกว่า
ไปหางานการ
เออ
เออดีความคิดมึงดีเพราะเราก็โตแล้วเนาะจะมาเกาะไว้กินอยู่ไง
เออ โอเคไหมเพื่อน
เอางี้
ได้เลยแล้วไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เออ ตั้งใจ เออ มีอยู่ทาง เอยตามหาพี่ มินทา เออ ไม่ช้าที
อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะครับเดี๋ยวลิเกเลิกคืนนี้เดี๋ยวแจกปลาช่อนแม่ลานะ เดี๋ยวเก่งไง
หลังจากที่มินทา
ได้ลิเกทัวร์
อังสุมาเรียนจบ หมายจะเข้าเมืองเพื่อเดินทางไปเป็นทหาร
ระวังเหยียบคนดูนะครับ
เอ ยอย่ารอรีเอยอย่าท้าใหญ่ เอยเข้าสู่วังดังตั้งใจเอย ได้เป็นทหาร
ไปเถอะป่ะ
หางานทำกัน
อังสุมาเดินทางออกจากสำนักดาบที่ตัวเองร่ำเรียน
ถือบทไหมหัวหน้า
เพื่อจะเดินทาง เข้า